ร้านติ่มซำในตำนานที่เราเลือกจะมาชิมคือร้านนี้เลย เป็นร้านระดับภัตตาคารราคาย่อมเยาที่สำคัญอร่อยมากด้วย
ปอเปี๊ยะสดมันดูแบบละมุนละมุนนุ่มๆอ่ะ อร่อยไม่เหมือนที่อื่นและแปลกกว่านั้นคือมีผักดอง ดีมาก แป้งปอเปี๊ยะนุ่มมากไส้แน่นมีปูมีเต้าหู้กุนเชียงแล้วก็ผัดต้นหอมถั่วงอก ปอเปี๊ยะสดเขาจะแบบเหมือนแช่เย็นมีความเย็นแต่ที่ชอบคือผักดอง ดีแล้วก็จานนี้อีกจานหนึ่งที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวหลอดมันดูแบบร้อนๆนึ่งเด้งหนึบๆเขาราดน้ำอ่ะให้เยอะมาก น่ากิน นึ่งจนเปื่อยผักข้างในคือแบบหอมไทยเผ็ดพริกไทยดีมาก เส้นใหญ่ราดหน้ากุ้งจานละ90 บาทเฮ้ยเส้นทอดเส้นทอดด้วย เหมือนราดหน้าฮ่องกงน้ำราดหน้าหวานเฮ้ยใส่เห็ด เห็ดสองอย่างแล้วนะ อร่อยนะ ร้านนี้คือเจ้าของร้านเคยทำงานที่ภัตตาคารแถวๆนี้แล้วพอภัตตาคารปิดอ่านประวัติมาแกก็เลยมาเปิดร้านเองอร่อย ศึกษาประวัติมาดิก่อนจะเราจะเลือกร้านแต่ละร้าน นี่กินกับเห็ดแชมปิญอง เห็ดดีเมื่อกี้กินมาเห็ดดีมาก ไม่ต้องปรุงอร่อยมาก confirm อันนี้นอกจากนี้ยังมีซาลาเปาไส้ครีมไส้หมูแดงลูกละ18 บาทฮะเก๋าเริ่มต้น30 บาทถ้าเป็นพวกขนมจีบปู50 บาทข้าวผัดปูก็มีนะแต่เราไม่ได้สั่ง90 บาทราดหน้ากุ้งอ่ะโคตรอร่อยอ่ะ90 บาทเลย ดีมากๆรอราคาว่าเท่าไหร่ ร้านเล็กๆแต่นั่งสบายอ่ะเท่าไหร่คะ330ทั้งหมดเขาบอกร้านลับร้านลับร้านในตำนานลับจริงดิเกือบหลงขับมาอีกไหนเนาะอีก100 เมตรไม่เห็นเลยอยู่ตรงนี้เองเป็นหัวมุม
ร้านเด็ดในตำนานของเมืองชลบุรีอีกหนึ่งร้านที่อยากให้ทุกคนได้แวะชิมธนากรติ่มซำชลบุรีอร่อยเด็ดราคาเบา